สวัสดีค่ะ
สงสัยของมาส่ง
อุดมพรพาเพลินนะคะ กับสวนอุดมพรเนาะ สวนอยู่ที่อำเภอเซกานะคะ บ้านหนองชะบ้าน ตำบลปงไฮ อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ ขยายข่าหวาน อันนี้เป็นข่าหวาน เบิ่งลักษณะหน่อ
ดึงสติไว้เป็นสิ่งที่จำเป็น
ปลูกง่ายๆ นะ เฮ็ดง่ายๆ บ่ได้ปลูกยาก ทำเกษตร ง่ายๆ ซั่น ผู้ขุดสิเหี่ยแล้วพี่น้อง ปลูกระยะห่าง กะเอาพี่น้อง เม็ดหนึ่งเนาะ คิดว่าเม็ด แต่บ่รู้ว่าสิเม็ดบ่ เอาแกบลงนะคะ แกบรองพื้น ปุ๋ยยังพันใส่ แกบรองพื้นแล้วก็ขุด ปลูกง่ายๆ ทำเกษตรต้องทำให้ง่าย ง่ายเข้าไว้ อย่าเฮ็ดยุ่งยาก
อย่าเฮ็ดยากหลาย เฮ็ดยากมันเมื่อย
โอ้เนาะ เฮ็ดยากมันเมื่อย
เฮ็ดง่ายก็ยังเมื่อยอยู่
คุณ เอาแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะคะ อยากได้พันธุ์นะคะ ติดต่อสอบถามกันได้กับสวนอุดมพรนะคะ ปีหน้ามีหลายแท้แน่นอนเนาะพี่น้อง ปลูกนะคะ 1 ปีนะคะ ปลูกปีหนึ่งก็ได้เก็บผลผลิตนะคะ นะ ข่านี่จะกิน เขาจะเน้นการกินหน่อ กินหน่อนะคะ กินหน่อ กินลำนะคะ กินลำอ่อน ลำอ่อน หน่ออ่อนนะคะ รสชาติเขาจะบ่เผ็ดคือข่าบ้านนะคะ ข่าบ้าน ข่าเหลือง รสชาติเขาหัวอ่อนอย่างเงี้ยพี่น้อง นี่เขาจะเน้นกินลำแบบนี้นะคะ นี่กินหน่อแบบนี้ แล้วเขาก็ตัด อาจจะตัดประมาณนี้นะคะ ตัดลวกจิ้มนะคะ ลวกจิ้ม หรือว่านึ่งนะคะ นึ่งกินกับน้ำพริกนะคะ คนบ้านเฮาเนาะ หรือว่าจะทางภาคกลางก็จะเป็นแกงข่านะคะ แกงข่าไก่จังซี่พี่น้องค่ะ เอาลำข่าอ่อนนะคะ ปอกใส่เนาะ แต่ทางอีสานบ้านเฮาก็จะเป็นลำใหญ่ๆ แบบนี้จะเป็นนึ่งหลายกว่านะคะ นึ่งใส่ปลานะคะ ลวก แต่อุดมพรก็ สวนอุดมพรก็จะกินหลากหลายเมนูนะคะ จะเป็นการเอามาต้มนิดนึงนะคะ แล้วก็ผัดน้ำมันหอยพี่น้องคะนะคะ ผัดน้ำมันหอยกินกับข้าวต้มนะสิ โอ้ย แซ่บหลายนะคะ แล้วก็นึ่งนะคะ นึ่งอย่านึ่งโดนนะคะ กะพอประมาณมันสุกกะโอเคแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จิ้มน้ำพริกกับแจ่วบองนะคะ ได้หลากหลายพี่น้องคะนะคะ กับข่าหวานสวนอุดมพรนะคะ แค่นี้ก่อนเด้อ สวัสดีค่ะ